แอลกอฮอล์ที่เราใช้อยู่เป็นตัวไหน แล้วทำไมจะต้องเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ที่หาซื้อได้ทั่วไปจะมีอยู่ สอง ชนิดคือ หนึ่ง เอทานอล หรือเอทิลแอลกอฮอล์ สอง ไอโซโพรพานอล หรือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ โดยแอลกอฮอล์จะออกฤทธิ์ทำให้โปรตีนบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์เปลี่ยนสภาพ ทำให้เยื่อหุ้มเซลล์แตก และเข้าไปรบกวนการทำงานภายในเซลล์ โดยจากการศึกษาความเข้มข้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหมาะที่สุด ซึ่งหากเราใช้ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพก็จะลดลง และหากเราใช้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้แอลกอฮอล์ระเหยเร็วเกินไป และจะซึมผ่านเข้าเซลล์ของเชื้อโรคได้น้อย ประสิทธิภาพจึงลดลงเช่นกัน ซึ่งแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมของไอโซโพรพานอลจะทำให้เกิดการระคายเคือง ผิวแห้ง ได้มากกว่าแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมของเอทานอล ดังนั้นเราจึงนิยมใช้แอลกอฮอล์ที่เป็นเอทานอลกับผิวหนัง หรือทำความสะอาดรอบๆบาดแผล เนื่องจากเกิดการระคายเคืองได้น้อย ส่วนไอโซโพรพานอลนิยมใช้ทำความสะอาดพื้นผิว ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า